สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ iStudio by TrueMove สาม จี WiFi นะครับ กับผมณเทพหัสดิน ณ อยุธยาครับ และแน่นอนนะครับ เหมือนกับทุกๆอาทิตย์นะครับ เราจะรวบรวมสิ่งที่น่าสนใจต่างๆนะครับ ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนพัน Mac อย่างคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันนะครับ gadget หรือแม้แต่ไอดอลที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งไอดอลของเราในอาทิตย์นี้นะครับ ก็คือคุณ พี เค นั่นเองนะครับ ที่เป็นทั้ง ดีเจ แล้วก็พิธีกรนะครับ คุณ พี เค เนี่ยนะครับ นอกจากจะเป็นคอพัน Mac ตัวจริงแล้วเนี่ยนะครับเขายังเซตระบบต่างๆในบ้านของเขานะครับ sync กันหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ home theater นะครับเขา sync กันได้หมดเลยนะครับ อยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าเขาสามารถทำได้ยังไงอ่าเดี๋ยวเราจะบอกนะครับ เขาใช้โปรแกรมตัวหนึ่งแต่ยังไม่บอกว่าเป็นโปรแกรมอะไรนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะไปดูสตูดิโอของเขาแล้วเนี่ยต้องติดตามชมในช่วง Idol Studio นะครับ
สวัสดีครับ พี เค นะครับ ดีเจจากคลื่นชิล แปดสิบเก้า เอฟ เอ็ม ครับ ผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลงมากครับ แล้วผมเป็นคนที่เบื่อมากในการเวลาแบบจัดงานแบบมีคุณพ่อคุณแม่มีปาร์ตี้มามีเพื่อนมาอย่างเงี้ย แล้วแผ่นซีดีแผ่นเดียว สิบห้า เพลงมันเอาไม่อยู่อ่ะ และทีนี้ผมก็จะแบบมีคลังเพลงเก็บอยู่ในคอมของผมอยู่แล้ว อ่า ปัญหาอยู่ว่าจะทำยังไงให้เพลงเหล่านั้นน่ะมันสามารถยิงผ่านเข้าเครื่องเสียงผมได้ แล้วกระจายออกทั่วบ้านได้ ผมก็เลยเข้าไปในเน็ตครับ ก็เลยไปหา อ่า มันก็มีจะมีแอปพลิเคชันของ iPad และ iPhone ที่มีชื่อว่า Sonos และ Sonos เนี่ยมันจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นซอฟต์แวร์และมาพร้อมกับฮาร์ดแวร์ คือฮาร์ดแวร์คุณก็ต้องซื้อ แล้วก็ซอฟต์แวร์เนี่ยคุณก็ต้องไปโหลดมาจากที่ที่ที่ App Store นั่นเอง เจ้าตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยคุณต้องไปติดตัวหนึ่งอ่ะตัว main หลักเนี่ยต้องไปติดอยู่ที่คอมคุณ ให้มันกระจายสัญญาณมาเข้าสู่ตัวลูก ซึ่งตัวลูกเนี่ยจะเสียบเข้าสู่เครื่อง Amplify หรือว่าเครื่องเครื่องสเตอริโอของคุณนั่นเองครับที่ต้องการจะกระจายเสียงเพลงเหล่านั้น ไอ Sonos มันดีอย่างก็คือ นอกจากที่มันจะสามารถเลือกเพลงได้แล้ว มีอัลบั้มแล้ว คุณสามารถคิวเพลงที่คุณคิวที่คิวเพลงที่คุณชอบว่าชอบสไตล์แบบแบบไหน แล้วก็ทำเป็น playlist ตัวเองได้ ถ้าไม่เอา Music Library เข้าไปเอาวิทยุ มีวิทยุนี่เขาแบบว่าเป็น stream net เป็นวิทยุที่ฟังกันที่นิวยอร์กที่ซีแอตเทิลที่อเมริกา ผมเป็นคนที่คนที่เสพข้อมูลเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นในการใช้วิทยุก็ดีทีวีหรือว่าเวลาทำรายการจัดรายการหรือเป็นพิธีกร เอ็ม ซี ต่างๆเนี่ย ข้อมูล ยิ่งเยอะยิ่งมีอาวุธลับเยอะมากขึ้น อย่างโปรแกรมที่ผมชอบนะคือผมจะโหลด Early Edition แอปนี้ค่อนข้างจะดังมากเลยนะครับในใน App Store นะ Early Edition เนี่ยก็คือคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณต้องการข่าวสไตล์ไหนแบบไหนที่ที่ เหมือนกับว่าคุณเอาหนังสือพิมพ์ magazine หลาย ๆ อย่างทั้งหมดเลยอ่ะมันรวมกันลงอยู่บนบนบนหนังสือพิมพ์หรือว่า magazine เล่มเดียว มีข้อมูลทุกอย่างที่คุณคุณอยากหาคุณอยากอ่าน ผมชอบอ่านเรื่องของของไฮเทคทางเทคโนโลยี พอคุณเลือกมาปั๊บว่าคุณชอบสไตล์ไหนดีไซน์บ้านอะไรก็แล้วแต่ปุ๊บกดรวมกันปรากฏ all feed มันก็จะส่งเข้ามาจะอัปเดตปุ๊บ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  collect news พอได้ปั๊บเนี่ยจะขึ้นเป็นหน้าจอคุณก็อ่านไปข่าวไหนชอบคุณก็คลิกเข้าไปนั้น สำหรับอีกหนึ่งแอปที่มีที่ผมรู้สึกว่ามันดีมากสำหรับคนที่คนที่ชอบเสพข่าวอัปเดตทุกข้อมูลเนี่ยนั่นก็คือ Flipboard Flipboard ถึงเข้าไปโหลดได้ฟรีเลยนะครับจากใน Apple App Store นั่นเองนะข้างในนี้มันจะมีทั้งว่าคุณจะรอ Twitter ของคุณนะนี่เข้าไปหน้า twitter dot com คุณก็มีอยู่ตรงนี้แล้ว facebook dot com ก็มีอยู่ตรงนี้แล้วและที่เหลือก็เป็นไลฟ์สไตล์ของคุณเลยอย่าง Flipboard ตอบโจทย์ได้หมดครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ iPhone สี่ ผมรู้สึกว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่มันล้ำกว่าปี สองพันสิบเอ็ด มากไปหลายปีเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนถ้าพูดถึงของดีขนาดนี้ ดีไซน์ที่แบบว่าทุกคนทั่วโลกยอมรับขนาดนี้ มันก็ต้องเป็นของ Apple แน่นอนนะฮะ ผมเป็นคนที่นอนค่อนข้างยาก แล้วเวลานอนยากปั๊บเนี่ยเอ่อเป็นคนที่แพ้แสง แสงนิดนึงก็ไม่ได้ ถ้ามีเสียงนิดนึงมันก็ไม่ได้ ก็เลยลองไปหาใน App Store มาครับ ก็เลยได้โปรแกรมนี้มาที่มีชื่อว่า AmbiSign AmbiSign โปรแกรมที่เหมือนกับเป็นการสร้างเสียงที่ทำให้เราแล้วก็สมองเราคุ้นเคย เป็นการสร้าง pattern ให้กล่อมให้ให้จิตของเราอะค่อยๆนิ่งขึ้นนิ่งขึ้น ข้อดีของ AmbiSign เนี่ยคือมันจะมีปุ่มนี้ครับเขียนว่า Entertainment กดเข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะมีเรื่องเลยว่าคุณต้องการจะหลับสั้น หลับยาว หลับลึก หรือว่าหลับแค่ สิบสอง นาที ห้องนี้เป็นห้อง Entertainment แล้วปกติเวลาโหลดหนังโหลดละครโหลดอะไรมาปั๊บน่ะผมต้องมาเสียบเครื่องเจ้าเครื่องเล่น ยู เอส บี อ่าแล้วกว่าจะได้ดูทีเนี่ยก็ต้องกดเปิดเจ้า Cinema มานั่งเลือกหนังปั๊บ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 มานั่งเปลี่ยน setting ของทีวีปุ๊บ มันหลายขั้นตอน คือแทนที่จะมีรีโมทเยอะขนาดนี้ ทั้งหมดเนี้ยเนี่ยรีโมททั้งหมดเลยเนี่ยผมก็เลยเข้าไปในเน็ตว่าเอ๊ะมันจะมีไอ้ ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์อะไรที่ ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเพราะว่า iPhone ถึง control ได้ทุกอย่าง ก็เลยไปเจอเจ้าตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Red Eye นี่แหละครับ Red Eye กด Red Eye ปั๊บเนี่ย พอคุณตั้งทุกอย่างเสร็จแล้วคุณสามารถเลือกเลยครับว่าห้องที่คุณนั่งอยู่เนี้ยเป็นห้องตั้งชื่อว่าอะไรมีมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้าง แล้วจากนั้นเนี่ย sequence ทั้งหลายว่าคุณกด power เปิดทีวีปั๊บ แล้วคุณต้องไปกด power เจ้าตัวเครื่องเล่น Blu-ray เครื่องเล่น ยู เอส บี คุณ แล้วกดคลิกเข้าไปแต่ละอันแต่ละเมนูเมนูคุณสามารถตั้งให้เป็น sequence เลยเหมือนกับเล่นหนังเล่นละครนะตามบทเลยปั๊บปั๊บปั๊บแล้วมันจะ save sequence นั้นไว้ แล้วคุณมาถึงปั๊บไม่ต้องหยิบรีโมทเลย คุณกดปุ่มนี้ปุ่มเดียว ปึ้ง ตอนนี้ทีวีผมติดแล้วครับ ผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้า iPad เนี่ยหรือว่าจะเป็นเจ้า iPhone เนี่ยคือสองอย่างมันก็มี มันถูกสร้างเพื่อมามาเพื่อสิ่งสิ่งเดียวจริงนะถามจริงว่าสมมติว่าเวลานั่งรอจะไปหาหมอ นั่งรอที่จะพบกับลูกค้าอย่างเงี้ยคุณก็เปิดแอปพลิเคชันที่คุณชอบไปสิ นั่งดูหนังตลกเล่นเกม จะอ่านข่าว ซี เอ็น เอ็น ก็ได้จะอัปเดตกับ Engadget ก็ได้ จะนั่งดู Flipboard ทุกอย่างมารวมอยู่ในนี้ มีทั้ง Facebook ทั้ง Twitter ทั้งหมดมันแค่ปลายนิ้วสัมผัส แล้วมันก็เป็นเชื่อมต่อ สามจี ด้วย เพราะฉะนั้นคุณอยู่ตรงไหนของประเทศไทย คุณก็ยังสามารถเชื่อมต่อคนทั้งโลกได้ ผมรู้สึกว่านี่แหละครับคือข้อที่ดีที่สุดของเจ้า iPad แล้วก็เจ้า iPhone คุณเบื่อกับโปรแกรมเดิมๆ คุณก็นั่งโหลดอะไรก็ได้จาก App Store ขึ้นมา ที่คุณรู้สึกว่าเออมันน่าจะมันน่าจะทำให้ฉันแบบว่าหายเบื่อได้มากกว่าณจุดนี้ครับ
เห็นไหมล่ะครับว่าคุณ พี เค เนี่ยนะครับเป็นคอเทคโนโลยีพันธุ์แท้เลยนะครับ คุณ พี เค เนี่ยนะครับจะชอบมี gadget แล้วก็มี accessory ต่างๆ อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ที่ผมชอบที่สุดเนี่ยนะครับคือเจ้าตัว gadget ที่สามารถเชื่อมต่อระบบต่างๆ ในบ้านเข้าไว้ด้วยกัน แล้วก็ใช้แค่รีโมทอันเดียวเท่านั้นนะครับแหมแบบนี้เนี่ยลดความยุ่งยากไปได้เยอะเลยนะครับ มาต่อกันด้วยการอัปเดตแอปพลิเคชันใหม่ ๆ กันเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับคุณแก่งจะพาเราไปที่ iStudio at Central Festival Phuket นะครับ จังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะครับถือว่าเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยนะครับ และแต่ละสถานที่เนี่ยนะครับก็มีความเกี่ยวข้องแล้วก็ความเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ของเราด้วยนะครับ ว่าแต่วันนี้เนี่ยคุณแก่งจะพาเราไปถ่ายรูป แล้วก็ใช้โปรแกรมอะไรในการถ่ายรูปนั้น ผมว่าเราไปชมกันเลยครับในช่วง Trend Studio ครับ
มาถึงภูเก็ตทั้งทีนะครับผมเราต้องศึกษาข้อมูลภูเก็ตจากแอปพลิเคชันนี้เลยครับภูเก็ต Journey นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปเลยนี่ และตอนนี้นะครับมาถึงช่วง Trend Studio นะครับกับผมแก่งครับซึ่งวันนี้นะครับรายการของเราเนี่ยพาคุณผู้ชมนะครับลงใต้นะครับมาที่จังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องราวของวันนี้เนี่ยจะพูดถึงแอปพลิเคชันเกี่ยวกับคาเมล่านะครับผมซึ่งแอปพลิเคชันพวกนี้เนี่ยมีอยู่เยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นการทำให้ภาพเนี่ยเป็นสีขาวดำหรือว่าเป็นแบบภาพโลโม่ภาพซีเปียก็มีนะครับผมจากนั้นเนี่ยเราเอาภาพที่เราถ่ายภาพได้แล้วนะครับผมไปลงนะครับผมที่ร้าน iStudio นะครับผมที่เซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ตนั่นเองนะครับผมซึ่งสถานที่แรกของเราที่ถ่ายกันก็คือที่นี่ครับผมที่อนุสาวรีย์นะครับท้าวเทพกษัตรีแล้วก็ท้าวศรีสุนทรนั่นเองครับภาพจะเป็นยังไงแล้วก็จะใช้แอปพลิเคชันไหนนะครับเดี๋ยวไปตามผมมาเลยครับมาครับ มาถึงขั้นตอนในการเลือกแอปพลิเคชันในการถ่ายภาพนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามาถึงภูเก็ตจันสดๆร้อนๆเลยเราอยากจะมีอะไรติดไม้ติดมือไปฝากคนทางบ้านหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะครับผมเราเลือกใช้แอปพลิเคชันนี้เลยครับกับ Polarize นั่นเองนะครับผม แอปนี้ครับ Lomo Lomo App มาถึงอีกหนึ่งที่นะครับที่เราพาผู้ชมรายการนะครับ iStudio มากันนะครับที่นี่เลยครับผมกับวัดพระทองนะครับผมเป็นวัดชื่อดังของจังหวัดภูเก็ตเขาแล้วก็ที่วัดนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คืออ่าองค์พระนะครับผมจะอยู่ใต้ดินครึ่งองค์นะครับโผล่ขึ้นมาพ้นดินเนี่ยแค่ครึ่งองค์ด้วยกัน นี่เลย กับ Easy Snap นะครับ ก็จะได้ภาพ หาดสามหาด ง่ายๆ นิดเดียว ทุกคนทำได้หมดกับ iPhone แล้วก็แอปพลิเคชัน มาอีกหนึ่งสถานที่นะครับผมที่ถ้าเกิดใครมาที่ภูเก็ตแล้วเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนั่นคือร้าน iStudio by คอม เซเว่น นะครับผมที่ Central Festival ภูเก็ตนั่นเองนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาแล้วเนี่ยเราขอชักภาพร่วมหน่อยแล้วกันนะครับมา ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่า และตอนนี้นะครับเราอยู่กับ Mac Genius นะครับคุณแดนนั่นเองนะครับคุณแดนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณแดนครับได้ข่าวว่าเดี๋ยวช่วงนี้กำลังจะออกอัลบั้มใหม่ใช่ไหมครับ
อ๋อเปล่าไม่ใช่ครับผม
อ๋อนั่นนั่นแดนดูบี
อ๋อไม่ใช่
อ๋อนี่แดน Mac Genius นะครับผมในส่วนของร้าน
<laughs> ครับผม
iStudio ที่นี่เนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นใครครับ
อ๋อส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชาวต่างชาติมากกว่า
งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปดูกันว่าภาพที่เราถ่ายมาทั้งวันนะครับผมเอาไปลงใน iPhoto จะเป็นยังไงครับต้องติดตามครับ
ครับผม ครับผม
แล้วนะครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับหลังจากที่เราเนี่ยถ่ายรูปมาทั้งวันเลยนะครับกับทริปของภูเก็ต
ครับผม
Journey นะครับผมตอนนี้เนี่ยเรานำรูปภาพทั้งหมดนะฮะจาก
ครับผม
iPhone สี่ นะมา sync ลงใน iMac เครื่องนี้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
แล้วต่อไปเนี่ยเราจะทำในขั้นตอนไหนเอ่ย
ครับผมต่อไปเราก็เป็นการเอารูปภาพนะครับมา sync iPhoto นะครับผม
ครับ
ก่อนอื่นก็ไปที่ Create นะครับผมเลือกได้เลยนะครับว่าเป็นอัลบั้มเป็น book เป็นการ์ดแล้วก็เป็นปฏิทิน calendar นะครับแล้วก็ slide show
หลังจากที่เมื่อกี้นี้เราทำอัลบั้มมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยคราวนี้เราอยากจะมีอะไรที่ดูมี movement นิดนึงแล้วก็สามารถใส่ดนตรีได้ครับมีไหมฮะ
ครับผม ครับผมมีครับผมโดยการสร้าง slide show นั่นเองนะครับผม
สไลด์โชว์นะครับผม
ก็คือทำแบบง่ายๆก็เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราแค่เลือกเป็น slide show แค่นั้นนะครับ
โอ้โห สุดยอดมาก ๆ นะครับผมแหม
ครับผม
ฝีไม้ลายมือของคุณแดนนะครับที่สร้างอ่าสไลด์โชว์ให้ผมเนี่ยสุดยอดมาก ๆ เลยนะครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับผม
เอาเป็นว่านะครับ ใครที่มีทริปการเดินทางดีๆ แบบเรานะครับ กับภูเก็ต Journey นะครับผมลองเอา iPhone สี่ นะครับ เดินทางแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ พร้อมกับใช้แอปพลิเคชัน Camera ต่างๆนะครับใน iPhone สี่
ครับผม
ดูนะครับผมรับรองว่าถูกใจแน่นอนและที่สำคัญเลยนะครับ ใครนะครับที่แวะเวียนผ่านมาที่ร้าน iStudio ที่ภูเก็ตเนี่ยก็อย่าลืมแวะเวียนเข้ามานะครับผมถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ iPhoto เนี่ยรับรองว่า Mac Genius ทุกคนเนี่ยให้คำตอบคุณได้แน่นอนครับผม
ครับผม
วันนี้ถือว่าเต็มอิ่มมาก ๆ เลยนะครับกับการเดินทางในครั้งนี้กับภูเก็ต
ครับผม
Journey นั่นเองนะครับผมต้องขอบคุณนะครับ พี่แดงมากๆครับ ขอบคุณครับ มาถึงช่วง iApp นะครับผมกับผมแก่งนะครับผมช่วงนี้เนี่ยจะมาแนะนำแอปพลิเคชันดีๆ และเราก็อยู่กับอ่า Mac Genius Yo ด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมา
ครับผม
review แอปไหนกันครับ
อ่าเราเรียกว่า Flipboard ครับผม
Flipboard นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ครับผม มันเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับ magazine ครับแต่เป็น magazine บนโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับผม
อือฮึ อืมครับผมจะมีเรื่องราวมากมายเลย อย่างตอนนี้ปุ๊บเห็นปุ๊บก็จะมี Facebook ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูอ่าอืมครับผม นี่นะฮะ ก็จะมีเรื่องราวต่างๆพี่โยถ้าเกิดเราอ่ะอยากจะมีมีเขาเรียกว่าเป็นบล็อกที่เป็นไลฟ์สไตล์ของเราเองทำได้ไหม
ได้ครับเราสามารถกดเลื่อนเข้าไปฝั่งนี้นะครับแล้วเลือก add section ได้
อ๋อ อ๋อปุ๊บอย่างตอนนี้ผมชอบเกี่ยวกับเรื่องของอาหารอยู่
ครับผมก็สามารถเข้าไปเลือกได้เลยครับผม
ก็สามารถเลือกได้ใช่ไหม นี่นะครับแอป Flipboard นั่นเองนะครับผมหาสามารถดาวน์โหลดได้ที่ไหนบ้างครับ
App Store เหมือนเดิมครับผม
App Store เหมือนเดิมนะครับผมผมเชื่อว่านะครับแอปนี้ครับ
ครับผม
Flipboard เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ให้กับคนที่อยากจะมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองแน่นอนครับ
ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพแบบ Lomo Fish Eye หรือว่าการย้อมสีเนี่ยนะครับ เจ้า iPhone เนี่ยเครื่องเดียวสามารถทำได้หมดเลยครับ แถมเรื่องของความคมชัดเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นรองใครอีกต่างหากนะครับแหมน่ารักแบบนี้เนี่ยเอาใจผมไปครองเลยดีกว่า เอาละครับสำหรับช่วงสงกรานต์นี้นะครับถ้าคุณผู้ชมยังไม่ทราบว่าอยากจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมว่าภูเก็ตก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่น่าสนใจเพราะว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับแล้วถ้าคุณผู้ชมแวะไปนี่นะครับก็อย่าลืมแวะไปที่ iStudio at Central Festival Phuket นะครับแล้วก็เอารูปสวยๆของคุณผู้ชมเนี่ยมาโพสต์ให้เราดูกันด้วยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอสตูดิโอไทยแลนด์ ครับ เอาละครับช่วงหน้าคุณป้อมจินทนันท์ Numerologist ของเราและก็คุณ พีเค มารอกันแล้วนะครับในช่วง Number Studio ครับ
แล้วก็เข้ามาสู่ในช่วงของ Number Studio นะครับกับผมป้อมชินธนันนะครับวันนี้นะครับแขกรับเชิญพิเศษผมนะครับคุณ พี เค นะครับครับสวัสดีครับคุณพีเคเคเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวข้องกับตัวเลขอะไรอย่างนี้ไหมครับว่าตัวเลขหมายความว่ายังไง
สวัสดีครับ เคยได้ยินคือผมรู้ว่าเมืองไทยเนี่ยว่าจะเป็นเลขทะเบียนรถหรือว่าเลขมือถือเนี่ย
ครับผม
คนไทยยอมจ่ายแพงมากคนจีนจ่ายแพงมากเพื่อที่จะให้โง่เฮงรู้ว่าชีวิตตัวเองดีขึ้น
คืออย่างนี้ครับตัวเลขมันสะท้อน
อืม
สะท้อนถึงไลฟ์สไตล์ของเรานะครับก็คือ วิถีชีวิตความคิดทัศนคติมุมมอง
อืม
ถ้าเกิดคุณมีมุมมองอย่างเงี้ยตัวเลขมักจะออกมาเป็นแบบนี้
อืม
ตามที่ผมเห็นตามสถิตินะคนนี้ใจร้อนทำไมแต่ละคนถือเลขนี้กันเหมือนกันหมดคนนี้ใจเย็นทำไมเขาถืออย่างนี้เหมือนกันหมด
อืม
ก็คือเป็นสถิติไป
อืม
ครับผมอ่ะเราลองมาดูดีกว่าว่าหมายเลขของคุณ พี เค เนี่ย เป็นไงอ่ะ
น่าเสียดายที่บอกทางบ้านไม่ได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะกรูโทรเข้ามานะฮะ
นะครับ <laughs> เลขนี้ใช้มานานยังครับ
เลขนี้ใช้มาสิบเอ็ดปีตั้งแต่มาอยู่เมืองไทยครับ
สิบเอ็ดปีตั้งแต่เป็นศูนย์หนึ่งเลยนะครับหมายเลขนี้นะครับบ่งบอกถึง ความเป็นชายสูง ทำอะไรเนี่ย เร็วร้อนไม่ค่อยไม่ค่อยปานีต
ครับถูกต้องครับไม่ค่อยละเอียดก็ผู้ชายไม่ค่อยละเอียดอยู่แล้วครับ
ไม่จริงครับผู้ชายแต่เนี่ยโอ้โหมีหลายแบบมีแบบปราณีตช้าถูกไหมครับแต่นี่แบบแข็งหน่อยเร็วร้อน
อ่าโอเคโอเค อ่า แข็งเร็วครับถูกต้องครับ
สุขภาพร่างกาย ดีครับหมายเลขนี้ครับผมเป็นเลขที่ออก <laughs> ออกออกกำลังกายทางด้านพวก
ต่อเลยครับ
outdoor indoor ได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ
มากครับใช่ครับ
สมัครแข็งแรงครับโอเคครับ
ใช่ครับ ต่อยมวยอยู่ครับ
ครับผม
อืม
แล้วก็ <laughs> เลขเนี่ยมีเลข
ทำไมคุณยิ้มเหมือนมีมันมีอะไรทะลึ่งเกี่ยวกับตัวเลขผมยังไงล่ะครับคุณป้อม
<laughs> จริงครับ
จริงเหรอมันบ่งบอกผมคนทะลึ่งเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับมันบ่งบอกว่าเป็นเลขที่ ฮอร์โมนสูบฉีดดีครับผมกายภาพ
เหมือนคุณเลขเดียวถ้าขุนแผนอยู่ปีสองพันสิบเอ็ดก็ใช้หมายเลขอย่างนี้หรือเปล่า
ขุนแผนต้องห้อย พี เค ครับ <laughs> ขุนแผนไม่ไหวครับ
โอ้ย ผมต้องก็พีเคให้คุณแผนเลยต่อ
โอ้โหใช้ได้ครับแต่เลขเนี่ยมันมีเลขเอ่อ แปดสอง
เออ
แปดคือแปดคือ infinity
ครับ
สองหมายถึงคู่หรือเงินสด
ครับ
ทำให้บางทีคุณ พี เค เวลาไปเจอใครอย่างเงี้ย
ครับ
บางทีไอคนเนี้ยโดนแต่ดันแบบนะมีเจ้าของแล้วอาจจะแบบมีกักมีกึกมีกระดึกกระดึกแต่ถ้าเกิดว่าไอคนที่มาชอบเราเนี่ย
ครับ เออ
ทำไมมันไม่ใช่
อ่าถูกต้อง
เป็นอะไรอย่างเงี้ยพอไปปุ๊บคบกันเลขสองนะครับมันเป็นเลขคู่
ครับ อืม อืม
แปดมันคือหมุนไปเรื่อยๆคือบางทีแบบมันไม่ใช่ว่าเราอยากจะเลิกหรืออะไรมันต้องมีเหตุที่ทำให้ต้อง
ก็คือสาเหตุที่ผม เลิกกับแฟนมาซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
อืม อืม
ก็เพราะอีเลขนี้นั่นเอง
คือ
ผมบอกแล้วผมไม่ใช่คนไม่ดีแต่มันเลขมือถือที่ผมไม่เคยรู้แล้วต้องใช้เวลาสิบเอ็ดปีกว่าเจอคุณป้อมเนี่ย
<laughs> ผมผมไม่อยากให้โทษเลขมือถือนะครับแต่จริงๆมันคือมันเป็นไลฟ์สไตล์ของเราบุคลิกของเรา
เอ้า อืม
แล้วไลฟ์สไตล์ที่คุณ พี เค อยากจะเลือกอยากจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนในอนาคต
อืม เอาจริงเลยนะ
อืม
ให้มันเหงาน้อยลงให้มันมีให้มันมีแฟนที่มันที่แบบ
เอา
ลงตัว
stable steady
เออลงตัวคือการงานอ่ะผมไม่รู้ว่าเลขตัวไหนที่มีอยู่ตอนนี้มันดีแต่ตอนนี้งานมันดีมาก
ครับ
ให้มันอยู่กับนี้ไปก็ได้คือยังจะมีเลขดีไม่ดียังไงก็ขยันอยู่แล้วผมตื่นตีห้าทุกวันอยู่แล้ว
ครับผม อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะอย่างเงี้ยแหละครับผมต้องการแค่ความรักกับเรื่องของการงานซึ่ง ไม่รู้สิคุณป้อมมีอะไรแนะนำ
ก็คือเลขเลขของความรักกับการงานใช่ไหมครับ
อืม
คือมันจะ มันจะทำให้เราเนี่ยไปด้วยกันได้ไม่ยาวคุณพีเคลองดูตามตรรกศาสตร์นะ
อืม
เคยเห็นคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยที่เห็นในประเทศไหนก็แล้วแต่ มีความสำเร็จเรื่องความรักหรือเปล่า
ไม่ คิดเห็นแล้วเหมือนกัน
คล้ายๆว่าทัศนคติเราอะว่าเราต้องทำงานเราก็ต้องบุ่มบั่นกับงานถูกไหมครับเป็น work focus แต่พอมาเรื่องคู่อย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะลืมรายละเอียดว่าหอมแก้มสักนิดให้กำลังใจเราลืมไป
อืม แล้วถ้าเอาอันเบอร์หนึ่งไว้โทรหาความรักอีกอันหนึ่งไว้ติดต่องานได้ไหม
ได้ครับก็อาจจะการงานก็ไปไปโชว์ถั่วกันเฉลี่ยกันเบอร์ความรักนะครับของคุณ พี เค นะครับจะเน้นเลขหกเยอะๆครับผมหมายเลขการงานเนี่ยจะเน้นเกี่ยวข้องกับเลขหนึ่งสี่ห้า
ครับ อ๋อเหรอ
ในสายอาชีพของคุณ พี เค สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะมีไลฟ์สไตล์เหมือนคุณ พี เค นะครับไม่ยากเลยนะครับเพียงท่านผู้ชมนะครับส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า หก ห้า หก ห้า หก สาม พิมพ์ชื่อจริงชื่อเล่นตามด้วยไลฟ์สไตล์ที่ท่านผู้ชมอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับผมมีหมายเลขดีๆจากทาง TrueMove จะมอบให้ท่านผู้ชมสามท่านต่อสัปดาห์นะครับหรือท่านผู้ชมที่อยากทราบความหมายของหมายเลขตัวเองเนี่ยตามผมมาได้ที่ Facebook ตามหน้าจอนี้เลยครับเป็นยังไงบ้างครับคุณ พี เค หมายเลขโทรศัพท์สามารถสะท้อนให้เห็นถึงอะไรได้บ้างครับ
มันน่ากลัวนะ เพราะว่าไอ้ตัวเลขเซตที่คุณป้อมพูดดูให้เนี่ยเป็นตัวเลขที่กลับมาเมืองไทยใหม่ๆแล้วตอนนั้นเพิ่งจะมีมือถือใช้แล้วก็คนที่เคาน์เตอร์เขาก็ส่งเบอร์นี้มาให้เขาก็ไม่รู้เลยว่าจะมีเทวดามีเทพอะไรแบบว่าหยิบเบอร์นั้นมาแล้วก็ดันมือเขาหรือเปล่ามันเลยทำให้มีทุกวันนี้ได้อันนี้เราก็ไม่รู้
ครับผม มันเป็นจังหวะครับ <laughs> ครับผม
เนาะเออก็แปลกดีเหมือนกัน
งั้นวันนี้นะครับผมป้อมแล้วครับแล้วก็คุณ พี เค ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับในอาทิตย์นี้หวังว่าคุณผู้ชมคงจะอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็ตื่นตาตื่นใจกับสตูดิโอเจ๋งๆของคุณ พี เค กันนะครับแล้วก็ความสนุกสนานในการถ่ายภาพแบบของ iStudio แท้ๆเลยนะครับ แน่นอนครับคุณผู้ชมสามารถแชร์ไลฟ์สไตล์ของคุณนะครับแล้วก็แชร์รูปถ่ายที่คุณเพิ่งไปถ่ายมานะครับได้ที่นี่เลยครับ ที่อยู่ Facebook ข้างล่างนี้นะครับคุณผู้ชมเข้าไปกดไลค์ให้พวกเราด้วยก็ได้นะครับและแน่นอนครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าไปอีเมลแล้วก็พูดคุยสื่อสารกับเราได้ตลอดเวลาเลยนะครับตามที่อยู่อีเมลข้างล่างนี้นะครับ สำหรับในอาทิตย์นี้นะครับก็หมดหน้าที่ของผมแล้วนะครับเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับกับรายการ iStudio by TrueMove สาม จี Wi-Fi กับผมณัฐเทพ อัศดิน ณ อยุธยาเช่นเคยครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ